ไป
ค่ะ
ล่าสุด
เอาเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยว
แสดงความยินดีกับ
ปริญญา
ครับผม
เขาเรียนจบแล้ว
ก็รับปริญญาเรียบร้อยครับ
มีเกียรตินิยมด้วยเนาะ
ครับผม ได้ครับ
เขาแบบยังไง
ก็ดีใจครับเพราะก็หายเหนื่อยครับ
อืม
ว่า ปีหนึ่งไปเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็ทำได้ที่ตัวเองคาดหวังไว้ครับ
เออ
อืมก่อน
ของ
ต่อ
หน้านี้เขา
ขวัญรับของขวัญ
ของขวัญไม่มีครับ
เออ
ไม่หรอก
ใช่ใช่ใช่ก็บินไปถ่ายรูปให้เป็นเป็นตากล้องให้อะไรเงี้ยครับ
เออก็
ก็ตอนไปรับปริญญาก็ไปแสดงความยินดีแล้วก็ไปถ่ายรูปให้ครับ
อืมเห็นยังลงรูปคิดถึงอยู่เลยล่าสุด
ครับผมก็กลับมาก็ยังไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่ไม่ค่อยเจอกันใช่
เออ อ่า เออ
เขาเริ่มทำงานพอดีอะไรเงี้ยต้องเริ่มทำงานแล้วครับ
อืม
กำลังเริ่มเริ่มอยู่ก็เลยต้องปรับเวลาเพิ่งกลับมาก็เวลาก็ต้องปรับกันด้วยหลายๆอย่างหลายๆอย่างครับ
เออ ตอนที่เขาอยู่ที่นู่นเราคิดถึงเขามากแค่ไหนคะ
ก็ก็มีปกติครับคิดถึงปกติ
เออ <laughs> มันจะแบบแบบ
ปกติครับ
เออไม่เหงาไม่เหงาไม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มีบ้างก็มีบ้างแต่ว่าก็ปกติก็เขาเรียกว่าอะไรก็มันก็มีคุยกันบ้างในแบบวิดีโอคอลหรืออะไรแบบนี้ก็มีบ้างเนี่ยตามเวลาที่มันแตกต่างกันแล้วตรงกันอะไรเงี้ยก็ก็พยายามคุยให้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้เขากลับมาแล้ว
ครับ ครับ
เออ
ได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นไหม
ก็อย่างที่บอกว่าก็ตอนนี้เขาก็เริ่มปรับตัวกลับมาก็ต้องเริ่มทำงานเริ่มอะไรแบบเนี้ยครับก็ก็อยู่ในช่วงปรับเวลาเพราะเวลาเราก็ไม่ตรงกันเหมือนกันอะไรเงี้ยเวลาเราถ่ายละครหรืออะไรมันก็นัดได้เป็นเวลาเลิกไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ยก็ต้องค่อยๆปรับไปเป็นเป็นอาทิตย์ไปเป็นวีคไปครับ
ทางนู้นเขาชินหรือว่าเราชินกับเรื่องเวลาที่ไม่ตรงกัน
ก็น่าจะทั้งคู่นะผมว่าก็น่าจะทั้งคู่เพราะว่าเราก็ถ่ายละครมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเวลามันก็ไม่เคยจะปกติอยู่แล้วครับ
กลับกลับมาอยู่ใกล้กันนี้ความห่วงนี่มันน้อยลงหรือยังครับ
ก็ ก็ปกตินะก็ปกติเพราะตอนไปนู่นเราก็ไม่ได้อะไรแบบมากมายอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างจะเชื่อใจแล้วก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
อืม
จริงๆห่างห่างกันนานพอเขากลับมาเริ่มทำงานเลยแบบอยากได้เวลาจากเขาไหมคะเออ
อะไรเงี้ยครับ ก็ถามว่านั่นไหมก็มีบ้างมีบ้างแต่ว่าก็เข้าใจอะไรเงี้ยมันก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนที่ต้องต้องทำงานหรือว่าเรียนจบมาปุ๊บก็ต้องทำงานอะไรแบบเนี้ยครับ
ไม่น้อยใจใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เออ
ไม่มีความรู้สึกที่แบบอุ้ยต้องมีเวลาหรือว่าแบบไปสักทริปหนึ่งพิเศษ
ไปเที่ยวกันก่อนเออกลับมาต้องสวีทต้องอะไรอย่าง
ก็ถ้ามีเวลาว่างตรงกันหรืออะไรเงี้ยก็จะไปอยู่แล้วหรือว่าเสาร์อาทิตย์ถ้าเจอได้ก็เจอแต่ว่าส่วนใหญ่เราถ่ายละครเสาร์อาทิตย์เพราะคิวเราพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมีบ้างหลังเลิกงานหรืออะไรแบบเนี้ยครับก็แล้วแต่แล้วแต่วันอย่างที่บอกว่าดูเป็น
เออ
week week ไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปว่าจะตรงกันวันไหนเวลาไหน
ได้แผนทริป
ส่วนใหญ่
ได้แผนทริปยาวๆไว้บ้างไหมว่าเอออีกสักสองสามเดือนข้างหน้าจะไปนะ
ก็ก็มี plan ไว้มีไว้ตั้งนานแล้วสักพักหนึ่งแล้วกันมีไว้ plan ไว้สักพักหนึ่งแล้วว่ากลับมาจะพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ก็ค่อยดูแล้วกันนะคอยดูแล้วกันครับผมคอยดูแล้วกัน
เออ อืม ต่างประเทศ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ใครเป็นคน request ขอเวลา
<laughs> ขอเวลาก่อน
เขาหรือเรา
แล้วแต่ช่วงเวลาแล้วกัน
แต่ช่วงเวลาช่วงนี้ล่ะอ่ะช่วงนี้ช่วงนี้
แล้วแต่สถานการณ์ ก็พอๆกันคล้ายๆกันอะไรเงี้ยก็ก็เหมือนก็เข้าใจว่าทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เวลาว่างก็ค่อยก็ค่อยเจอกันก็ค่อยคุยกันอะไรเงี้ยครับก็ต้องแบ่งเวลามีเขาเพิ่งกลับมาก็ต้องปรับเวลามีความเป็นส่วนตัวเขาด้วยเขาก็ไม่ได้เจอเพื่อนมานานหรือว่าไม่ได้อยู่กับเจอเพื่อนกลุ่มนู้นกลุ่มนี้อะไรเงี้ยก็ต้องแบ่งเวลาไปหลายๆแบบหลายๆกลุ่มหลายๆคนหลายๆวันเพราะเวลาเวลาว่างหลังเลิกงานเขาก็น้อยไม่ตรงกันอะไรเงี้ยก็ต้องอยู่ที่ว่าแบ่งเป็นแบ่งแบ่งสรรปันส่วนยังไงอะไรเงี้ย
อืมอย่างเวลาเข้าไปกับเพื่อนนี่เราไปตามเขาไปด้วยไหมครับหรือยังไง
ก็ถ้าว่างถ้าว่างแล้วเรารู้จักกลุ่มเพื่อนกลุ่มนั้นของเขาก็ไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้ไปตลอด ก็ต้องดูด้วยว่าเรารู้จักเขาไหมแล้วก็เราถ่ายละครว่างหรือเปล่า
เวลาก็ยังเป็นปัญหาอยู่สำหรับพวกเรา
ก็ก็ก็มีส่วนใช่ก็ต้องปรับปรับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็มันก็น่าจะเป็นปัญหาของผมว่าหลายๆหลายๆคู่หลายๆคนนะที่แบบทำงานในวงการนี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะเวลามันไม่ค่อยตรงอย่างที่ทุกคนรู้เวลาไม่ค่อยตรงกับใครเขาอะไรเงี้ยมันก็ต้องก็ต้องใช้ตรงนี้แหละปรับไปเรื่อย
อืม มีงอง งองแงกันขัดใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
เออ
ๆก็ไม่ไม่ค่อยอะไม่ค่อยอะเพราะก็ก็อยู่อย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็รู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าเป็นเป็นแบบนี้เป็นเราต้องถ่ายละครนะเขาทำงานนะหรืออะไรแบบเนี้ยครับ
ไหมคะ เออ เออ
เรื่องน่ายินดีไปแล้วของเขาอะเนาะเราจะ
มี plan ไหมครับ
มีแผนไหม มองมองไว้บ้างหรือยัง
แผนไปเรียนต่อ
<laughs>
ไม่
อ๋อแผนไปเรียนต่อ
เออ
ก็ก็ก็ต้องปรับให้ได้ก่อนดีกว่าเอาปรับเอาปรับเวลาปรับอะไรตรงนี้ให้ได้ก่อนแบบกลับมาเขาเพิ่งหายไปปีนึงกลับมาได้ไม่ไม่นานอะไรเงี้ยก็ต้องขอใช้เวลาปรับจูนกลับมาให้ให้มันเหมือนเดิมตอนก่อนไปก่อนอะไรเงี้ยว่าตอนอะไรว่าตอนก่อนไปก่อน
ตอนก่อนจะไป
ตอนก่อนไป
ตอนก่อนจะไปเออประมาณนั้นเรียกเรียงคำค่อนข้างงงก็ตอนก่อนจะไปอะไรเงี้ยพอไปแล้วมันมันมันต้องปรับพอกลับมามันก็ต้องปรับอีกทีหนึ่งว่าให้มันเป็นเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วค่อยว่ากัน
ตอนก่อนจะไป แสดงว่านอกจากเรื่องของเวลาแล้วยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องปรับกันอีกใช่ไหมครับ
ก็ก็ต้องปรับก็ต้องปรับกันครับเพราะว่าผมว่าคน ไม่ได้เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ถ้าไปเจอกันก็มีแวบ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 อะไรเงี้ยมันก็เหมือนไม่ได้เจอหรอกไม่ได้เจอกันมาปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องก็ต้องมีปรับกันอยู่แล้วว่าเฮ้ย
อ่า อืม
ไปเจออะไรมาปีหนึ่งบ้างเปลี่ยนไปขนาดไหนแต่ละคนมันก็โตขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาในการปรับเข้าหากันพอมันปรับจูนเข้าหากันติดปุ๊บก็ ก็ค่อยค่อยว่ากันอะไรเงี้ยครับ
เรื่องแต่งงานยังไม่คิดเรื่องแต่งงานยังไม่คิด
ก็ยังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้วางแผนแบบจริงจังขนาดนั้นก็ค่อยๆปรับให้ได้ก่อนพอปรับได้ปุ๊บก็ก็ก็ว่าจะจะคิดตอนนั้นอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อืม
แสดงว่าก็
ก็
จะไม่
ก็เออ
ก็มี
นาน
น่าจะไม่นาน
plan ก็
ก็หวังหวังใจว่าจะ
แสดงว่าส่วนตัวเราก็
ก็มีใน
ปรับไม่นาน
เออส่วนตัวเราอยาก
<laughs> ส่วนตัว
ก็ดูก่อน
อยาก
เราก็อยาก
ดูก่อน
อยากหรือยังครับพี่นิว
แล้วเหรอ
ก็ สองใจแล้วกัน
อืม
ก็ยังยังแบบเขาเรียกว่าอะไรยังไม่รู้ว่าจะพร้อมจะอะไรขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็หลายๆส่วนหลายๆส่วน
ติดที่เขาหรือที่เรา
มันก็น่าจะทั้งคู่นะทั้งคู่แหละครับผมว่าทั้งคู่แหละก็ยังไม่เคยคุยกันแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ยก็ต้องต้องรอน่าจะต้องรอปัญหานี้ก่อนปรับเวลาให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยกลับมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยพอให้ได้เสร็จปุ๊บก็ค่อยค่อยคุยเรื่องที่มันมันจริงจังขึ้น
อย่างทางผู้ใหญ่สองฝ่ายแล้วครับผมเขาว่าไงบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันครับยัง ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่รู้
ยังไม่ได้ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้น
ใช่ไม่ถึงขั้นตอนนั้นเอาเอาขั้นตอนแรกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาว่ากันใช่
ให้มีเวลากันก่อน <laughs> โอเค
โอเคเนาะครับ
ขอบคุณน้องนิวครับ
ครับ
อินเสิร์ต